เราพาชมป่าบุกหวานของเรานะคะ เหตุผลที่บุกหวานของเราใส่ท่อต้นใหญ่ตัดกินตัดขายได้ต้นใหญ่คือ เราจะขุดลูกออก ลูกที่เขาออกข้างๆออกให้หมดนะคะ เราขุดลูกข้างๆออกส่งให้ลูกค้าให้เขาเหลือแต่ต้นแม่ แล้วเขาจะสมบูรณ์ต้นใหญ่ ใครสนใจต้นพันธุ์บุกหวานของเรา ติดต่อมาที่เบอร์ 0836177778 หรือจะแอดไลน์ที่ ID ไลน์ 0638891328 ขณะนี้เรากำลังมีหน่อพันธุ์หน่อขนาด 20 บาท 30 บาทให้นะคะ แต่ลูกค้าเสียค่าส่งเอง เราจะส่งไปให้ เราจะขุดข้างๆแม่เขานะคะ เราจะขุดข้างๆแม่เขาออก เราจะถ่ายให้ดู อย่างนี้คือต้นหนึ่งถ้าเราไม่ขุดหัวเขาขึ้นมา เขาจะขึ้นมาหลายหน่อเลย เราจะเหลือแค่ต้นกลางที่ต้นใหญ่กว่าเพื่อน ต้นอย่างนี้เราเอาออกนะคะ ต้นขนาดนี้เราขายหน่อละ 30 บาทนะคะ ถ้าหน่อเล็กลงมาอย่างนี้เราก็ 20 บาทนะคะ หน่อใหญ่ 30 หน่อเล็ก 20 เราก็จะทำการขุด ขุดแล้วก็เอาออกเฉพาะลูก เราจะเอาแม่เขาไว้ แล้วเวลานั้นเขาก็จะโตใหญ่นะคะ อย่างนี้เราก็จะเอาออกนะคะ เราจะเหลือเฉพาะแม่เขาไว้แล้วเขาจะสมบูรณ์ อย่างนี้ต้นแม่นะคะ นี่คือต้นแม่ นี่คือต้นลูก เราก็ขุด อย่างนี้ต้นแม่ตัดไป ต้นแม่เขาตัดไปกินแล้ว รอบๆนี้เราก็ขุดนะคะ ต้นใหญ่อย่างนี้เรา30 บาทนะคะ ต้นใหญ่อย่างนี้เรา30 บาท ถ้าใหญ่เกินส่งยากเราก็ขุดปลูกของตัวเองนะคะ ขนาดใหญ่เกินส่งยาก เราก็จะขุดขยายพันธุ์ของตัวเอง อันไหนที่พอดี 20-30 เราก็จะขุดส่งลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าได้อยากได้ต้นใหญ่เลย เราสามารถขุดแพ็คลังใหญ่ไปให้ได้นะคะ แต่มันก็จะคนละราคาอีกนะคะ มันจะใหญ่สมบูรณ์เลย ใครสนใจโทรมาได้นะคะ นี่คือบุกหวานรับประกันไม่คัน ทานได้ทั้งลำต้นทั้งหัว หัวเราก็สามารถเอาไปทำของหวาน เอาไปแกง แกงใส่ปลาย่าง ใส่ซี่โครงหมู ใส่ปลาร้า ใส่ใบแมงลักหอมๆ ลำมันเราก็แกงส้ม แกงกะทิ แกงป่า ทำกินได้ บุกหวานนี้เขาเป็นพืชล้มลุกนะคะ ฤดูนี้คือฤดูฝนเป็นฤดูที่เราขยายพันธุ์นะคะ เราจะขยายพันธุ์ฤดูนี้เราจะทำง่ายปลูกง่าย เราจะแคะ ขุดออกเฉพาะลูกเนี่ย ปลูกทิ้งไว้เลย เราไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ เขาเป็นพืชที่ปลูกง่าย ไม่เคยเลี้ยงมาก เราไม่ได้ใส่ปุ๋ย เราปลูกตามป่าตามโคกหนองนาเราขยายออกไปทั่วหมดเลย ก็คือเราขยายออกไปนี่ เราไม่ต้องได้ไปหิ้วน้ำตามรถนะคะ เราปล่อยเขา เราปลูก เวลาฝนตกมาเงี้ย ดินเขาจะชื้นแฉะอากาศได้ เราขุดไปปลูกปลูกปลูก เราไม่ต้องไปตามรดน้ำ ปุ๋ยเราก็ไม่ได้ใส่นะคะ ถ้าใครอยากใส่ก็ใส่ได้ สมมุติว่ามีขี้ควาย ขี้วัวขี้ควาย ปุ๋ยคอกอยากใส่นี้ เขาจะงามมากนะคะ ถ้าใครอยากใส่ปุ๋ยเคมีก็ใส่ได้ เขาก็ชอบนะคะ แต่บังเอิญที่นี่เราจะปลูกธรรมชาติเนาะ เราปลูกกินเอง เราปลูกธรรมชาติ เราก็ใส่ขี้ควายเนาะ เราเลี้ยงควายนะคะ บุกหวานเป็นพืชล้มลุก เป็นพืชปลูกที่ตาม เขาเรียกว่ามีร่มมั่งแดดมั่ง เขาจะชอบมากนะคะ ถ้าตรงนี้ไม่มีร่ม เราก็จะเอาท่อใส่ เขาก็จะสูงยาวใหญ่ตามท่อเลยนะคะ สูงยาวใหญ่ตามท่อไปเลย นี่คือเราปลูกหน้าบ้านนะคะ เราถ่ายทำให้ดูที่สวนหน้าบ้าน เราจะมีของเราจะมีหลายสวนนะคะ จะอยู่ในโคกหนองนาในป่า อันนี้อยู่หน้าบ้าน คือเราปลูกทุกที่นะคะ อันนี้คือเราขยายใหม่ นี่คือเราขยายใหม่ มันต้นใหญ่เกินขุดส่งลูกค้า ยุ่งยากเราก็จะจัดการมาปลูกตัวเอง ขุดฝังทิ้งไว้เลยโดยเราไม่ต้องรดน้ำนะคะ ความห่างความถี่ก็พอดี ประมาณครึ่งเมตรนะ ปลูกไม่หมดลืม ประมาณครึ่งเมตร เราปลูกทิ้งไว้โดยเราไม่ต้องรดน้ำเลย เขาเป็นพืชที่ปลูกง่ายมาก อันนี้คือเขาเกิดต้น เพราะเราเคยขุดออกจาก เราขุดหัวเขาออกจากนี่นะ แต่เขาไม่หมดนะ ขุดได้ก็ไม่หมด เขาก็เกิดต้นเล็กต้นน้อยของเขานะ ใครทำโคกหนองนา ปลูกพืชชนิดนี้เป็นเศรษฐกิจได้นะคะ ปลูกทั้งกินได้ทั้งเรา ถ้าบริหารดีๆ คือขายได้ทั้งปีนะคะ ฤดูนี้เราขายหน่อพันธุ์ ฤดูเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเขาลงหัว เราสามารถขายหัวเขาได้ แล้วเขาเป็นพืชปลูกง่าย ไม่เรื่องมาก ไม่ต้องการอะไรมากมาย เราไม่ได้มีศัตรูพืชอะไรเลยนะคะ เราไม่ได้ใช้ยาอะไรเลย ปลูกครั้งเดียวกินยาวๆนะคะ เขามีหัวอยู่ใต้ดิน ถ้าเราจะปลูกกินเองนี่คือปลูกทิ้งไว้เลย ไม่ต้องไปขุดเขาขึ้นมา เราปลูกไว้ที่ไหน เวลาเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเขายุบแห้งลงไป ฤดูมีนาเมษาพฤษภาฝนมาใหม่ เขาจะแทงยอดขึ้นตรงนั้นนะคะ ขอให้เราจำสถานที่เราได้ว่าเราปลูกตรงนี้ เขาจะขึ้นทุกปีให้เรากินทุกปี แต่ถ้ามีลูกออกมาด้านข้าง เราอยากแนะนำว่า ให้ขุดออกไปปลูกที่อื่น แล้วแม่เขาจะต้นใหญ่มาก ที่นี่เราปลูกเราจะปลูกเดียวๆ ไม่ให้เขาเป็นกอ แตกขึ้นแตกออกมา เป็นลูกเขาอะเราขุดออกหมดเลย ถ้าลูกค้าไม่สั่งซื้อคือเราขุดแล้วยายปลูกตามไร่ตามนาตัวเอง ต้นแม่ของเราจะใหญ่มาก แต่ที่นี่ เราขุดปลูกลูกค้าแทบจะไม่ทัน แทบจะไม่พอนะคะ ขายดีเป็นพืชเศรษฐกิจได้นะคะ รายได้ดีนะคะ เราขุดส่งออนไลน์ขายให้ลูกค้า ลูกค้าต้องการขนาด 20เราก็ขุดให้ ขนาด 30เราก็ขุดให้ ตอนนี้เรามีขนาด 40 50 ใหญ่ให้ได้นะคะ ถ้าใครอยากได้ต้นใหญ่เลย เราขุดให้เขาจะมี เราขุดออกจากต้นแม่นะคะ เขาก็จะมีหัวแม่ติดไปด้วยนิดหน่อย เพราะว่าเราสับออกจากต้นแม่เนาะ มีแผลก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่เกิดนะคะ ต้นบุกปลูกง่ายมาก เราเคยทดลองแล้ว ขนาดขาดไม่มีรากเลย เราไปฝังเขาก็เกิดนะคะ แต่นี้เราขุดยังไงก็ติดรากไปเนาะ เราขุดออกจากต้นข้างต้นแม่นะคะ บางอันก็จะได้หัวติดไปใหญ่ บางอันก็จะหัวเล็กติด บางอันก็จะได้เง่าติด เพราะว่าเราแคะออกจากต้นแม่ แต่รับประกันว่าเขาไม่ตาย เขาแข็งแรง ถ้าเราสั่งต้นใหญ่มันก็จะเจริญเติบโตไว ได้กินเร็ว โตเร็วนะคะ ใครสนใจต้นใหญ่เรามีขุดให้นะคะ เราขุดต้นใหญ่แพ็คส่งให้ได้นะคะ เราจะพาไปดูนะคะ เราขุดต้นใหญ่ขึ้นมา ต้นใหญ่เรามีให้นะคะ ต้นใหญ่ ขุดต้นใหญ่พร้อมหัวพร้อมหน่ออย่างนี้ เห็นไหมคะ แพ็คกล่องแพ็คลังใหญ่ส่งไปให้ได้เลย เราจะจำหน่ายตามขนาดนะคะ อย่างหัวใหญ่อย่างนี้ ต้นนี้หัวใหญ่ หัวใหญ่เท่านี้ เราขายต้นละ50 บาท สมมุติว่าใครอยากปลูก สถานที่ไม่เยอะปลูกใส่กระถางได้เลยนะคะ ต้นละ50 บาท สถานที่ไม่เยอะสั่งไปปลูก สั่งไปปลูกตาม ข้างบ้านหน้าบ้านปลูกใส่กระถางนะคะ เราจะขายตามหัวใหญ่ต้นใหญ่ต้นเล็กนะคะ ขนาดและราคาจะแตกต่างกันไปนะคะ ใครสนใจสั่งได้นะคะ 083 617 7778 หรือจะแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เราให้ ID ไลน์ไว้นะคะ